ฝันว่างงนะครับ มีคำทำนายฝัน ว่าดังนี้นะครับ เขาบอกว่าบางสิ่งที่กำลังสับสนอยู่ในใจนะครับ ถูกจิตอาวรณ์ให้ปรากฏขึ้นมาในความฝันนะครับ เป็นทั้งอารมณ์ที่อยู่ในความฝันแล้วรู้ถึงสิ่งที่งงและไม่รู้ ถึงสิ่งที่งงนะครับ หรือไม่รู้ว่างงอะไรนะครับ ตื่นมาแล้วไม่สนใจนะครับ กัดกุ้นคุ้นคิดไม่ตกนะครับ เขาบอกว่าฝันอย่างนี้ท่านว่าไม่มีอะไรมากครับ ให้ฝึกจิตนะครับ นั่งสมาธิให้ใจไม่ฟุ้งซ่านนะครับ ส่วนเลขมงคลในการทำนายฝันก็คือเลข 33 ครับ แล้วก็เลข 336 ครับ แล้วก็เลข 656 ครับ แล้วก็เลข 67 ครับ แล้วก็เลข 808 ครับ แล้วก็เลข 480 ครับ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รีบกดใจนะครับ กดแชร์ กดคอมเมนต์คลิปนี้จะได้ครับ และใครไม่กดติดตามฉันจะก็รบกวนกดติดตามฉันจะสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวละครับผมอาจารย์จีรพัชน์ จีรคอมมอนี่ สวัสดีครับ